สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรายังอยู่ในบทเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เป็นหัวข้อที่3 EP ที่ 3 เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการบวกแล้วก็การลบจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งไม่ยากหัวข้อนี้ไม่ยากไม่ยาวนะครับแป๊บเดียว แต่ว่าต้องมีพื้นฐานนะต้องมีเบสิกเอาไว้นิดหนึ่งเรามาดูกันเลยเนาะ ข้อ 3 นะครับ การบวกและการลบจำนวนเชิงซ้อนนะครับ มันมีวิธีการง่ายๆอย่างนี้ ก่อนอื่นเนี่ยหัวข้อที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้มาแล้วว่า จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกก็คือส่วนจริงบวกกับส่วนจินตภาพใช่ไหม สมมุติเรามีจำนวนเชิงซ้อนอยู่ 2จำนวนก็คือให้ z1 เป็น a บวก bi แล้วก็ให้ z2 เนี่ยเป็น c บวก di นะครับ เป็นจำนวนเชิงซ้อนทั้งคู่แหละ แต่เป็นคนละจำนวนกัน ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นบวกเสมอ เห็นไหมมันจะเป็นผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ เวลาเราจะหาผลบวกนะครับบรรทัดที่ 1 ถ้าเราจะเอา z1 บวก z2 วิธีการก็คือให้เอาส่วนจริงกับส่วนจริงเนี่ยมาบวกกันแค่นี้เลยนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นจำนวนบวกจำนวนลบต้องเอามารวมกัน ดังนั้นส่วนจริงก็จะเป็น a กับ c รวมกัน แล้วก็ส่วนจินตภาพมันก็จะเป็น b กับ d รวมกัน เหมือนรวมกันบวกกันแล้วก็ดึงตัวร่วม i ออกไป ดังนั้นผลลัพธ์มันจะได้เป็นผลบวกของส่วนจริง กับผลบวกของส่วนจินตภาพ นะฮะบวกกัน แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเสมอโอเคไหมฮะ เว้นแต่ว่า b บวก d มันจะติดลบก็ค่อยว่ากัน นะ กรณีที่ 2 ก็คือการนำจำนวนเชิงซ้อน 2จำนวนมาลบกัน เวลาลบกันทำยังไงฮะ เราก็เอาส่วนจริงมาลบกัน แล้วเราก็เอาส่วนจินตภาพมาลบกัน แต่ เมื่อลบกันเสร็จแล้ว ก็ยังเขียนในรูปของผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราบวกข้างในลบข้างใน แต่ระหว่างกลางจะกลายเป็นบวกเสมอ ก็คือส่วนจริงรวมกับส่วนจินตภาพ พอเข้าใจไหมฮะ อธิบายแค่นี้พอละเอียดกว่านี้เดี๋ยวก็จะงง สรุปก็คือบวกก็คือบวก ลบก็คือลบ <laughs> ใช่ไหม การเอา z บวกกันคือเอาจริงบวกจริง จินบวกจิน ใช่ไหมฮะ แล้วก็การเอา z ลบกันก็เอาจริงลบจริง จินลบจินใช่ไหม ก็บวกกับลบแค่นี้ โอเคนะ เดี๋ยวครูก๊อบทำแบบฝึกหัดให้ดูคลิปนี้ไม่ยาวอะคลิปนี้สั้นนิดเดียวเลย ตัวอย่างเดียวเลยฮะ ไป พร้อมนะ มีชีตอยู่ในมือก็ไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 9 นะฮะ ตัวอย่างที่ 9 เขาบอกว่าถ้าเขากำหนด z1 z2 z3 มาให้ นะฮะ จงหา 1 2 3 3 ตัว 3 ตัวใจเย็นๆครับมา เราก็เริ่มจากการหา z1 บวก z2 ก่อนนะครับ z1 บวก z2 ทำไงอ่ะ z1 บวก z2 ก็เอาส่วนจริงของ z1 กับ z2 คืออะไร2เนาะมันคือ2ตัวหนึ่งแล้วก็ลบ1ใช่ไหมฮะอันนี้คือส่วนจริง พอมาส่วนจินตภาพก็คือ3กับลบ4แล้วก็ i ใช่ไหมฮะ ตรงกลางขั้นระหว่างจริงกับจินตภาพให้เป็นบวก นะครับผลสุดท้ายออกมาคือ2ลบ1ได้1 3ลบ4ติดลบ1ก็เลยเป็นลบ i นะครับลบ1คูณ i ก็ได้ลบ i นี่ก็คือการบวกนะครับนะ พอมาตัวที่2เนาะเขาเอา z2 ลบกับ 2z1 นะครับครูก๊อบก็เขียนเลยเนาะ z2 ลบกับ 2z1 มันเป็นยังไงฮะ z2 ของเราก็คือลบ1ลบ 4i ลอกลงมาก่อนนะ ลบด้วย2 z2 ใช่ไหมฮะลบด้วย 2z1 โอเค ตรงนี้เนาะ อ่ะลบด้วย 2z1 หมายถึงว่าเอา2เนี่ยไปคูณกับ z1 ก่อนเห็นไหมเอา2ไปคูณกับ z1 ก่อน ดังนั้นเราต้องเปิดวงเล็บคูณเข้าไปนะครับตัวหน้าก็เหมือนเดิมแต่ตัวหลังเนี่ยพอเปิดวงเล็บเอาลบ2คูณเข้าก็จะเป็นลบ4ลบ2คูณกับ3ก็จะเป็นลบ 6i แล้วเราก็เอาส่วนจริงกับส่วนจริงเนี่ยมา เขาเรียกอะไรเอามาลบกันหรือบวกกันก็ได้อันนี้คือตามเครื่องหมายแล้วเพราะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยมันมีเครื่องหมายลบระหว่าง z1 กับ z2 แล้วเห็นไหม ดังนั้นเราเปิดวงเล็บแล้วเราก็เอาลบ1ไปลบ4ก็เลยได้ลบ5แล้วก็ลบ 4i กับลบ 6i เนาะมันก็ลบกับลบก็เลยรวมกันเป็นลบ 10i ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็คือมีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพซึ่งส่วนจินตภาพมันเป็นลบก็ปล่อยไป นะครับ งงไหม ตรงเมื่อกี้ที่ครูก็บอกว่าส่วนจริงกับส่วนจินตภาพต้องเขียนอยู่ในรูปที่ตรงกลางเป็นบวกเสมอมันหมายความว่า ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของการเป็นบวกมันคือลบ5บวกกับลบ 10i คือมันอยู่ในรูปของผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพแต่ไม่ได้หมายความว่าตรงกลางเขียนลบไม่ได้จริงๆเขียนได้ฮะเขียนได้ในกรณีที่จำนวนข้างหลังมันเป็นลบอ่ะก็เอามาเขียนเป็นลบตรงกลางได้เพราะฉะนั้นจะเขียนแบบบรรทัดบนหรือเขียนแบบบรรทัดล่างได้ทั้งคู่นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายคือ z1 บวก z2 ลบ z3 นะฮะครูก๊อบก็เขียนเนาะ z1 บวก z2 แล้วก็ลบกับ z3 นะครับ3ตัวนี้ยังไงอ่ะ z1 บวก z2 เนี่ยครูก๊อบเขียนไว้แล้วอะในบรรทัดแรกก็คือ1ลบ i นี่คือ z1 บวก z2 แล้วก็ให้เอาไปลบกับ z3 นะครับซึ่ง z3 เราคืออะไร z3 เราคือ 2i เฉยๆไม่มีส่วนจริง นะฮะถ้าจะเขียนให้เต็มมันคืออะไรมันคือ0บวก 2i ใช่ไหมอันนี้เขียนให้เต็มนะ แล้วเราก็คิดเลขเท่าที่มีตรงนี้ลองเปิดวงเล็บดูครับ1ลบ i ลบกับ ลบ1ไปคูณ2ก็เป็นลบ 2i แค่นี้เลยง่ายๆ นะครับเพราะว่า z1 บวก z2 ครูก๊อบยกมาจากบรรทัดแรกที่ตอนแรกหาไว้แล้วคือ1ลบ 1ลบ i พอมาถึงตรงนี้1ไม่มีใครให้ลบด้วย1เป็นส่วนจริง ลบ i กับลบ 2i ก็เลยรวมกันเป็นลบ 3i จบข้อ นะฮะอันนี้ไม่ได้โชว์ความยากอะไรเลยแต่ว่าจะโชว์ความ ถูกต้องระบบของมันเป็นอย่างนี้ นะฮะก็คือเอาส่วนจริงบวกส่วนจริงส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพเราไม่สามารถเอาส่วนจริง ข้ามไปบวกส่วนจินตภาพได้นะครับ เข้าใจไหมเราไม่สามารถเอาส่วนจริงเปล่าๆไปบวกหรือลบกับส่วนจินตภาพได้ครับทำไม่ได้นะครับโอเคนะฮะเราได้แต่เขียนผลบวกและติดเอาไว้เช่นนั้นแหละเอาละครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่9นะฮะตัวอย่างที่9ก็ ลองดูให้เข้าใจก็ได้อันนี้อาจจะไม่ถึงกับต้องซ้อมนะบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องซ้อมก็ได้แต่ต้องดูให้เข้าใจนะเวลาไปทำข้อสอบจะได้ไม่งง เอาละนะนี่คือหัวข้อที่3นะครับก็มาเป็นตอนสั้นๆเพื่อเก็บพื้นฐานให้ครบถ้วนนะครับใครที่ยังไม่เคยเรียนเรื่องนี้ก็จะได้มาเรียนรู้พร้อมกัน เนาะ หวังว่าคงเข้าใจและได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปครูก๊อบขอไปแง้มๆดูนิดนึงนะฮะหัวข้อที่4คือการคูณการคูณนั้นเรื่องใหญ่แล้วนะพลาดไม่ได้นะครับการคูณเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝนแล้วก็มีกฎเกณฑ์นิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาละครับงั้นเดี๋ยวหัวข้อนี้ครูก๊อบขอจบเท่านี้ก่อนนะสไลด์ให้ดูนิดนึง นี่นะครับการบวกและการลบจำนวนเชิงซ้อนแบบปกติ <laughs> แบบปกติเป็นอย่างนี้ โอเคสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ใครที่กดติดตามก็ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในหัวข้อถัดไปครับสวัสดีครับ